สวัสดีครับ สู่ช่อง SJBIG 13 นะครับ ก็ แพ้ครับคาบ้านนะครับเมื่อคืน อ่ะปีศาจแดงเมื่อวานเปิดบ้าน เจอกับ Nottingham Forest นะครับก็แพ้คาบ้านนะครับใครก็แพ้ Forest กันนอกจากจ่าฝูง แล้วก็ทีมเราเนี่ยนะครับโอ้โห ก็ เมื่อวานเป็นเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคลหลาย แต่หลายคนนะ เออหลายคนหลายคนเลยทีเดียวที่นักเตะแมนยูเนี่ยโอ้โหเล่นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เล่นอะไรก็ไม่รู้ผิดพลาดไม่มีสติไม่มี สมาธิอยู่กับเกมเลยนะครับหลายคนหลายคนเลยแล้วก็ต้อง ต้องเป็นการบ้านอาโมริมนะว่า หลายๆตัวที่เล่นผิดพลาดซึ่งไม่ใช่แค่นัดนัดล่าสุดเนี่ยหลายนัดแล้ว ตั้งแต่โค้ชคนก่อนๆ จนมาถึงโค้ชชั่วคราวต่อเนื่องด้วยยุคอโมริม ช่วงตลาดหน้าหนาว ต่อจนถึงตลาดต่อไปถ้ายังมีโอกาสได้คุมทีมต่อเนื่องไปถึง ตรงโน้นนะคือไม่ได้ว่าอะไรนะครับกลัวบอร์ดจะ ตัดสินใจอะไรสักอย่างนะถ้าเกิดยังผลงานยังไม่ได้สามารถเก็บผลที่ดีได้ต่อเนื่อง กลัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือรูปเกมอะครับมันดีดีขึ้นมามากแล้วล่ะมันปรับปรุงถ้าเป็นยุคของอีริกเทนฮากโค้ชคนก่อนๆเนี้ย อีริกเทนฮากเอยหรือว่าอามูรินโญ่เอยฟันกาวเอยหรืออะไรเงี้ย ถ้าโดนนำอย่างเงี้ยนักเตะใจเสาะไม่สู้แล้วนะครับรูปเกม เหลวเป๋วไปแล้วนะครับแต่ก็แต่ก็หลายหลายส่วนนะครับหลายการตัดสินใจของอโมริมเองที่ เมื่อคืน ก็ ดูน่าสนน่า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 สงสัยน่าสงสัยแต่ว่า ผมเข้าใจได้แล้วกันนะเดี๋ยวเรามาพูดกันนะมาพูดพูดถึงสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงกันก่อนนะครับเมื่อคืนก็แมนยูว่าเปิดบ้านโอลด์แทฟฟอร์ดเจอกับเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับก็ เจ้าบ้านครับ ผู้รักษาประตู อังเดวาน่านะวันนี้มา สามสี่สาม หลังสามวันนี้เลือกใช้โยโรก่อนนะครับ โยโรเดลิกมาติเนสนะครับก็พักมัสรุยไป นะพักมัสรุย ที่เล่นโอ้โหเล่นดีเหลือเกินแต่ก็ ไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือว่ามันมีปัญหาเรื่องความฟิตหรืออะไร อันนี้ก็ยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เห็นแล้วกันถ้าเกิดใครรู้ หรือว่ามีตามข่าวอะไรมาอย่างนี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็คือ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจแต่คือเราเราเข้าใจนะคือ เราจะคาดหวังว่าให้เขาเอาผู้เล่นที่ดีอยู่เล่นดีอยู่แล้วเนี่ยเล่นทุกนัดทุกนัดทุกนัดไปเลย อย่างนั้นก็ไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเขาอยากลองหลายๆตัวอยากรู้ว่านักเตะทั้งหมดที่เขามีอยู่ในมือเนี่ย เล่นยังไงแบบไหนเล่นเข้ากับแผนเขาหรือเปล่าเพราะเขายังไงเขาก็ยืน สามสี่ สามอยู่แล้วแต่นักเตะที่เหลือเนี่ยที่ ที่อยู่ในชุดเอ่อ เขาเรียกว่าความสงสัยในวิธีการเล่นเนี่ย พวกเนี้ย หลายๆตัวเนี่ยลองจับมาดิว่าเล่นตรงไหนอะไรได้บ้างถ้าถ้าไม่ได้ก็คงชี้แจงกับบอร์ดว่าเออคนนี้ไม่โอเคนะเล่นกับแผนอย่างนี้ไม่โอเคนะก็ควรจะ ปล่อยออกไปหรือเปล่าปล่อยยืมไปปล่อยขายไปอะไรอย่างนี้ อ่ะเมื่อคืนก็ลองลองดู แต่เมื่อคืนก็หลังๆปกติครับโยโรเดลิกมาติเนสอ่ะอันนี้ก่อนเกมนะ กลางสี่ตัวนะครับคู่กลางก็เป็นคอบบี้เมนูกับอูกาเต้อูกาเต้ไม่มีปัญหา อูกาเต้กับคอบบี้เมนูผมว่า ดูโอเคแล้ว เออมันดู เออเป็นกลาง box to box วิธีการเล่นเลยคือ box to box นั่นแหละมันไม่ได้ว่า คือขึ้นลงขึ้นลงช่วยทั้งเกมบุกช่วยทั้งเกมรับ ผมว่าคู่นี้โอเคแล้วนะครับไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรมากอยู่ที่ว่า จะหาอ่ะกาซิมิโลอิริกเซนหรืออะไรพวกเนี้ย จะมาจับเล่นยังไงถ้าเกิดสองคนนี้ไม่อยู่อันนี้ก็ค่อยว่ากันไปแต่คู่เนี้ย กับแผนเนี้ยยังไงก็คือตัวจริงนะครับ ฝั่งขวาอามาเดียโลก็ดูโอเคเมื่อวานก็ดูโอเคดูเอาโอเคอาจจะ มีการเลี้ยงที่ไม่ ไม่สามารถผ่านเนโควิลเลียมได้บ้างนะครับก็ดูติดติดกันขาดบ้างแต่ว่า ก็ดูคุกคาม มากกว่าอีกฝั่งหนึ่งอย่างเห็นได้ชัดนะครับฝั่งขวาเนี่ยเราคุกคามเขาได้แต่ฝั่งซ้ายเราตายตลอดเนี่ย เออ ฝั่งซ้ายเนี่ยอ่ะขวาดาโลเดโลใช่ไหมครับฝั่งซ้ายเนี่ยดาโล ไม่รู้ว่าอาโมริมคิดยังไงนะแต่คือผมเห็นมาสองสามนัดแล้ว ไม่นับนัดที่ ชนะเลยนะนัดที่ผลงานไม่สามารถชนะได้อะเออ ปัญหามันอยู่ที่ตำแหน่งวิธีการเล่นของดาโลเนี่ยแหละ แล้วลูกที่สาม ที่เขาที่แมนยูเสียเนี่ยโอ้โหเขาเป็นส่วนรับผิดชอบ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่จังหวะไม่ไล่บอลจังหวะที่จะสกัดบอลไม่เอาเลยไม่เอาเลย น่าสงสัยมากครับว่าจะเอาไงกับกับผู้เล่นรายนี้ต่อโอเคเขาเป็นนักเตะที่เก่ง แต่บางทีวิธีการคิดหรือว่าวิธีการตอบสนองเขาในสนามเนี่ยมันดูเป็นปัญหามากๆเลย นะดาโลนะไม่ไหวเลยไม่ไหวจริงๆไม่เอาแล้ว นะครับไปหามาตลาดหน้าหนาวตลาด จบฤดูกาลนี้ก็ต้องไปหาตัวที่จะมาเล่นปีกซ้ายตรงนี้ให้ได้นะครับวิงแบ็กจะบอกว่าปีกก็ได้วิงแบ็กก็ได้นะมาเล่นตรงนี้ให้ได้เคอร์เคสไปคว้ามาเลยยังไงก็ต้องทุบมาข้าวมาแกงแล้วตำแหน่งนี้นะครับ คู่กลางตัวรุกนะครับวันนี้ใช้บูโน่ ฟาร์นันเดสจับคู่กับอเลฮันโด กานาโช วันนี้บูโน่ที่มีดีเลยนะบูโน่ดีจังหวะที่ทำประตูที่สองได้นั่นแหละคือสวิชบอลไปทางเดียโลนั่นแหละแล้วก็ เติมขึ้นมายิงประตูที่เหลือนี่ ดู คือไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าแย่นะเพียงแต่ว่าหลายๆจังหวะมันก็จ่ายบอลเสียเพราะเขาเป็นกลางที่มันต้องจ่ายบอลน่ะเออมันก็มีโอกาสเสียเป็นธรรมดาแต่ว่า มันก็ดูขาดความแม่นยำไปเยอะนะครับส่วนกานาโช ไม่ไหววันนี้วันนี้ดูฮึดฮัดฮึดฮัดแล้วก็ แต่เขาก็เป็นนักเตะที่ทำตามแท็กติกของอโมริมได้ดีนะเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ยังดูคลิกยังไม่ดูลิงก์ กับทั้งดาโลกับทั้งฮอยลุนกับทั้ง อาจจะมีแค่บูโน่เออแต่ที่เหลือยังไม่ลิงก์กับใครเลยนะครับกานาโช ดูเป็นปัญหาเหมือนกันแล้วหน้าเป้าฮอยลุนโอเคยิงได้นะครับยิงได้แต่ว่า อย่างอื่นก็ก็ดู เครื่องหมายคำถามนะฟัง สิบเอ็ดผู้เล่นจริงของทีมเยือนครับท็อตแนมฟาเรสก็จะมีอ่ามาเซลคู่กลางก็มาริโลจับคู่กับมิลินโควิช ทางขวาก็เป็นโอล่าไอน่าโอ้โหอยากได้มากไอน่านะสนใจนะ มาจอยกันได้นะไอน่าโอ้โหแบ็คขวาเล่นอย่างนี้เติมมันดีรับดีเร็ว นะครับเคยมีคลิปของไอน่าที่วิ่งแข่งกับวอลเกอร์โอ้โหดูเร็ว เร็วแรงทะลุนรกมีอนาคตแน่นอนโดนทีมใหญ่ มีสิทธิ์โดนทีมใหญ่ซื้อ ซ้ายเนโควิลเลียมคู่กลางก็เป็นไลอันเยส กับอีเลียตแอนเดอร์สัน กลางลูกก็มอร์แกนกิฟไว้ทางซ้ายก็โอดอยทางขวาก็ เอ่อแจ็คกิลิตนะครับโอ้ไม่ใช่โจต้าซิลวานะครับแต่โอ้โหเหมือนแจ็คกิลิตมากหน้าเป้าก็คริสวูด คือเริ่มเกมไปแป๊บเดียวได้เตะมุมนะครับสำหรับทีมเยือนนะฮะโอ้โหแล้วก็แมนยูเหมือนจะหลอนไม่หาย หลอนไม่หายจริงๆนะที่แล้วโดนเตะมุมไปสองดอก โอ้โหหลอนจัดวันนี้สองนาทีแป๊บเดียวโดนเลยนะครับโดนลูกแรกไปเลยนะครับนาทีที่สองมิลินโควิชมงกจอนะครับจอจอเลยไม่รู้จะจอหลายจอยังไงแล้วนะครับนำเร็วเลย หนึ่งศูนย์ สองนัดแรกอ่า ตามคติของแมนยูสองนัดแรกก่อนหน้านี้ นาทีแรกมาอย่างเหนือนาทีที่เหลืออย่างกากนะครับตอนนี้นาทีแรก ก็โดนแล้ว นาทีต่อไปโดนอีก เออนะ ก็โดนเร็วโดนเร็วมาสองนัดติดแล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนาทีแล้วก็ เออไม่ใช่ไม่ใช่นาทีแล้วนาทีโดนเร็วนะครับก็ เออดูยังหลอนน่ะดูยังดูยังดูยังจัดระเบียบสังคมของวิธีการยืนเวลาโดนเตะมุมไม่ได้เนี่ยครับก็สกัดไม่ได้อะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ต้องไป อาโมริมน่าจะ เจอกันบ้านดอกใหญ่ๆสำหรับเรื่องลูกเตะมุมของยูไนเต็ดแล้ว อย่างที่บอกครับเวลา เวลาอยู่ในกรอบเขตโทษผู้รักษาประตู มีมือมีมือนะครับมีมือแล้วยิ่งเวลาที่กระโดดหรือเวลาที่จะออกมาชกเวลาที่มาตัดเนี่ย มือสูงกว่าผู้เล่นคนอื่นอยู่แล้วนะครับ จะไปอาศัยยืนอยู่หน้ากรอบรอโดนหม่งก็ ก็ได้แต่ว่า บอกมาตัดไม่ดีกว่าเหรอเออ คือผม ผมชินกับเติบโตมากับยุคเอ็ดวินฟานเดอร์ซา อ่าฟาเบียงบักเตสก็มีหรือว่า แล้วก่อนหน้านั้นก็ปีเตอร์ชไมเคิลใช่ไหมเราจะได้เห็นแบบผู้รักษาประตูออกมาตัดบอล บ้าง ยิ่งแบบ ยิ่งแบบลูกที่ เอ่อ ไปเสาสอง เออไปแบบเสาสองหรือตั้งแต่ตรงกลางจนถึงเสาสองเนี่ยออกมาตัดสักหน่อยก็ไหมออกมากดดันผู้เล่นฝั่งแนวรุก คือ ถ้าเกิดถ้าเกิดผู้เล่นแนวรับเราอ่ะมันเล่นลูกกลางอากาศได้ดีเลยผู้เล่นเล่นกลางอากาศได้ดีเล่น ลูกเตะมุมเก่งอ่ะสกัดเก่งอะไรเงี้ยไม่ต้องออกรอยืนเซฟก็ได้ แต่เนี่ยผู้เล่นแนวรับเรา ด้วยสรีระเอาผมพูดเลยด้วยด้วยสรีระมันมันสูงไหมมันสูงแต่มันไม่ได้ สูงใหญ่และกดดันคู่ต่อสู้ในกรอบเขตโทษได้ขนาดนั้นอ่ะ เออ แล้ว แน่นอนอย่างบอกผู้รักษาประตูมันตัวสูงสุดตอนที่จังหวะเอาใช้มือใช้อะไรเงี้ยมันอยู่สูงกว่าเขาอะและอย่างอยู่ในกรอบเขตโทษหกหลาคุณได้เปรียบกว่าชาวบ้านเขาอยู่แล้ว ก็ออกมาตัดหน่อยดิ เออ ก็ไม่ออกมาทำอะไรนะครับก็ก็โดนไปโดนง่ายๆเหมือนเดิมนะครับมิลโควิชก็หม่งโล่งๆเลยนะหม่งโล่งๆหม่งแบบ โด่งชิวๆสบายๆนำเร็วเลย หลังจากนั้นเนี่ย ก็กลายเป็นว่าฟอเรสต์ก็เริ่มใช้วิธีรับและสวนกลับแหละแล้วก็แมนยูก็พยายามบุกทำเกมบุกขึ้นมา แต่ แต่วันเนี้ยปัญหาเลยนะก็คือบอลมันไม่ได้เท มันไม่ได้ไปพื้นที่สุดท้ายอ่ะ แล้วสังเกตไหมว่าอันเนี้ยลูกสองที่เราได้ขึ้นมาในนาทีที่สิบแปดนะ แมนยูเจาะตรงกลาง นะครับหลังจากบอลที่ถ่ายไปซ้ายไปขวาร่วมสิบกว่านาทีอ่ะ เอออันเนี้ยแล้วใช้วิธีเจาะกลางบอลผ่าน อ่าบูโน่ บูโน่ทะลุช่องเลยให้กับทางกานาโชทะลุไปปุ๊บหลุดเข้าไปยิงโอเคยิงไม่ดีอยู่แล้วกานาโชรู้อยู่แล้วฮอยลุนเข้ามาเติมซ้ำเข้าไปหนึ่งเสมอหนึ่งหนึ่ง เนี่ย เกมเกมในช่วงเวลาที่มันมีเวลาอยู่ในช่วงประมาณครึ่งแรกต่อถึงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีของครึ่งหลังเนี่ย เกมมันสูสีสูสีอยู่อ่ะกองหลังเขาไม่ได้ drop ถอยไปเล่นรับเต็มตัวขนาดนั้นอยู่แล้ว เขาก็ต้องเติมเกมเลยแล้วเราอาศัยจังหวะที่เล่นเกมเร็วเจาะตรงกลาง ดีกว่าบอลไปถ่ายซ้ายถ่ายขวา ลองเสี่ยงไปตรงกลางดูดิ เออ ลองจ่ายตรงกลางไม่ต้องเลี้ยงนะหมายถึงว่าเสี่ยงแทงแทงตรงกลางอ่ะเออลองเล่นไป คืออย่างน้อยถ้าตรงสมมติตรงกลางหรือว่ากองหลังเนี่ยทะลุออกมาไปให้แบบผู้เล่นหน้าสามตัวบนอ่ะบูโน่ เอ่อกานาโชหรือว่าฮอยลุนแล้วมันได้อ่ะ มันก็สามารถทำเกมบุกและมีโอกาสยิงประตูได้แล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าไม่ได้ไอ้ตรงตำแหน่งเจ็ดหกเจ็ดตัวที่เหลืออยู่ข้างหลังอ่ะมันก็ถอยออกมารับทัน เออลองแทงไปตรงกลางดูบ้าง มัวแต่เล่นบอลตัวยูอ่ะเล่นบอลตัวยูเหมือนเดิมเนี้ย มันก็ไม่ได้อะไร เออมันไม่ได้อะไรมันเสียเวลาเปล่า เพราะว่า วิงแบ็กเราไม่ได้เก่งนอกอ่ะโอเคอามัดอาจจะพอไปวัดไปว่าแต่ดาโล่นี่ไม่ได้เลยนะครับ อ่ะจบเกมครึ่งแรกก็เสมอไป หนึ่งหนึ่ง ครองบอลเยอะกว่า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบต่อสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่โอกาสยิง มากกว่าเขาแค่ครั้งเดียวเองมั้งช่วงครึ่งแรกเจ็ดต่อหก เนี่ยพอเริ่มครึ่งหลังมาก็ ก็พยายามบุกแหละ แต่เหมือนไปเสียบอลนะครับลูนัสบูโน่ก็ไปเสียบอลนะครับพยายามเลี้ยงพยายาม เล่นบอลยากนะกันจ่ายบอลยาก เล่นยากก็เสียบอลให้กับฮัสซันโอดอยฮัสซันโอดอยก็ป้ายต่อให้กับ มอร์แกนกิฟไว้ลูกเนี้ยไม่ได้มีอันตรายเลยนะขนาดมอร์แกนกิฟไว้สัมภาษณ์หลังเกมว่าก็คิดนะ ว่าโอนาน่าเขาจะเซฟได้แต่คือผมไม่ได้ดูถูกเขานะโอนาน่าไอ้นี่มอร์แกนกิฟไว้พูดนะผมไม่ได้ดูถูกเขานะแต่ก็คิดว่าเอ้ยโอนาน่าน่าจะเซฟได้นะลูกนี้มันก็ยิงตรงๆธรรมดาแต่ลูกนี้โอนาน่าเซฟไม่ได้ คือโอนาน่าเวลาตัดสินใจที่จะล้มไปรับไปสกัดไปอะไรอย่างหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ตัดสินใจพอล้มแล้วอ่ะ มัน feedback อีกฝั่งหนึ่งมาไม่ทันคือล้มผิดไปแล้ว แล้วรู้แล้วว่าบอลมันจะไปอีกทางนึงแต่แต่มันไม่ทันแล้วมันทำอะไรไม่ได้เหมือนกล้ามเนื้อมัน สมองสั่งแต่กล้ามเนื้อมันไม่ไปอ่ะเออ เออก็โดนง่ายๆดื้อๆเลย นาทีที่สองของครึ่งหลังเหมือนเดิมเหมือนสองเหมือนครึ่งแรกสองนาทีแรก ก็โดนโดนเร็วเลยโดนนำอีกแล้วสองหนึ่ง หลังนั้นไม่พอมาเสียบอลอีกครับแล้วลูกนี้ เดียโก้ดาโลดาลูอะนะครับ โอ้โห คือจังหวะที่เขา ได้บอลบุกมาเอากุเต้เสียบอลจากหน้ากรอบเห็นไหมหน้ากรอบนอตติงแฮมฟอเรสต์ เสียบอลมาอะดาโลมันก็มีพื้นที่อยู่เพราะบอลเขาเล่นริมเส้นทางฝั่งขวาตัวโจต้า เออ ไม่วิ่งไล่ปักวิ่งแบบเหยาะๆวิ่งวิ่งเหยาะๆเหยาะๆก็รู้นะว่าเหนื่อยรู้ว่าเหนื่อยแต่ก็ มึงช่วยไอ้นี่หน่อยเถอะช่วยแบบ แสดงถึงความกระเฮี้ยนกระหือรือหน่อย เออ สมัยก่อนบอลสมัยก่อนเขาเตะกันลืมตายเลยนุ้ย คือไม่ได้ว่าจะให้เลยขนาดนั้นแต่ว่า คือไม่ใช่แสดงถึงความอ่อนแอในสนามอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็ แล้วพอเหมือนเปิดมาติดจังหวะแรกใช่ไหมติดมาร์ติเนส สกัดออกมาบอลมาถึงแล้วพยายามจะไปเล่นอะไรก็ไม่รู้สมกึกสมกักหน้ากรอบเขตโทษไม่คงไม่เคลียร์ไม่ ไม่อะไร บอลก็ไปได้ที่ทางผู้เล่นฟอเรสต์เปิด เอ่อ มอร์แกนกิฟไว้ เปิดเข้ามาตรงซึ่งเปิดเข้ามาก็ไม่ได้ว่าถามว่าอันตรายไหมก็ไม่ได้อันตรายมากบอลแต่บอลลูกนั้นนะโอนาน่ากับมาร์ติเนสเนี่ย สองคนเลย สองคนเลยเป็นความผิดพลาด อ่านอ่านเกมผิดพลาดแล้วกันเป็นการอ่านเกมที่ผิดพลาดทั้งคู่ ก็บอกคริสวูดก็มงเยอะคือมันก็มีโอกาสได้เว้ยเพราะคริสวูดมันทำลูกอากาศดีอยู่แล้วนะแล้วใช้ผู้เล่นส่งทางแมนยูก็ใช้ผู้เล่นที่สูงที่สุดอย่างเอ่อลินีโยโรอ่ะไปประกบอ่ะแต่ว่าโอเคมันมงไม่ได้ความคงแข็งคงแข็งแกร่งความชินของสนามความฟิตเนสของตัวเองของโยโรเองอาจจะไม่ได้ดีเจอสู้คริสวูดไม่ได้ ก็มง แต่คนที่ อยู่ปลายทางก็คือโอนาน่ากับ มาร์ติเนสก็พลาดกันไปติดๆเลยทั้งคู่เลย ก็บอลก็ไม่คิดแหละว่าบอลจะมาถึงแต่บอลมันก็ถึง อ่ะโอนาน่าพลาดแล้วไม่รับคิดว่ามันไม่ทันแหละอ่ะมันไม่ทันแต่มาร์ติเนสก็ไม่ได้คิดจะยื่นสกัดขาสักนิดนะครับก็คิดว่าบอลออกคือดูดูเหมือนเช็คว่าออกแต่มันไม่ออกเว้ยมันเข้ามันเสียบไปเลย พลาดทั้งคู่ นะครับก็ สามหนึ่ง เลยคราวนี้เรียบร้อยนะครับ แต่ก็ หลังนั้นแมนยูก็ โอ้โห ไม่ไหวเปลี่ยนตัวแก้เกมนะครับ เอาแรชฟอร์ดลงแทนกานาโชแล้วก็สักพักเลยครับก็ เป็นการใช้วิธีเล่นบอลเร็วอีกแล้วนะครับเล่นบอลเร็วบูโน่คัดไปทางนั้นเอ่อฮาวเล่ ใส่ก้อยไปทางด้านขวานู่นเลยให้อามัดอามัดก็ลากจี้เข้ามาติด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 ตึ๊บ อ่าบูโน่นัดมาจุดตรงกลางยิงปุ้มเข้าเรียบร้อยง่ายๆเนี่ย เนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นก็ฟอเรสก็เอ่อเอาผู้เล่น กองหลังอย่างโมราโต้เนี่ยมาเปลี่ยนตัวแทนกลายเป็นยืนหลังห้าคราวนี้เจอยืนหลังห้าแล้วไปไม่เป็นเลยแล้วเราก็ไปเปลี่ยน เอ่อ บูโน่ออกนั่นแหละพอจนพอเปลี่ยนบูโน่ออกเอา แม็กควายเอามัสลาอุยลงเอาเมสันเมาส์ลงเอาเซิร์กเซ่ลงใช่ไหม ก็พอพอจังหวะที่เปลี่ยนบูโน่ออกนั่นแหละเจ็ดสิบกว่าๆไปไม่เป็นเลยครับแมนยูเละเลย นะครับไอตอนเปลี่ยนกองหลังเนี่ยเปลี่ยนแม็กควายเปลี่ยนมัสลาอุยเนี่ยเข้าใจ เอาแม็กควายมาเล่นกลางอากาศเลยสู้กับคริสวูดเอามัสลาอุยมาเล่นบอลอ่าบิวอัพตรงข้างหลังแทนอ่ะเลนี่โยโร ก็ดูก็หลังจากนั้นฟอเรสก็ไม่ได้คุกคามอะไรเลยนะครับพอ สามสอง แล้วปุ๊บก็ไม่ได้คุกคามอะไรก็เปลี่ยนตัวเราเปลี่ยนตัวว่า play safe แล้วตรงหลังเราเราจะใช้วิธีนี้แล้วก็ดูดีขึ้นส่วนแนวปัญหาคือมันอยู่แนวบนเว้ยพอแนวบนเนี่ยเอาเมสันเมาส์มาเอาเซิร์กเซ่ลงมามันทำอะไรไม่ได้ เอาเอาบูโน่ออกบอลทำอะไรไม่ได้ คือ คือ ภาพรวมเนี่ยจบเกมแพ้ไป สามสอง ก็ ผมว่าปัญหาหลักๆเลยคือมันอยู่ที่นักเตะแมนยูอ่ะ คือโค้ชมันก็ใส่สุดแล้วนะเปลี่ยนแท็กติกเปลี่ยนเกมเร็วโน่นนี่นั่นไม่ได้ว่า ดึงดันหรืออะไรพยายามเปลี่ยนแต่ว่า ตอนวินาทีที่เปลี่ยนทั้งเซิร์กเซ่ทั้งเมสันเมาส์ลงมาเราทำไมความรู้สึกภายในใจมันคิดว่าไม่คิดว่าไอ้สองคนเนี้ยมันมันจะมาแก้เกมหรืออะไรให้ให้ทางยูไนเต็ดกลับมาชนะหรือกลับมาเสมอได้เลย เออจริงๆ คือเหมือนคุณเปลี่ยนอะไรสักอย่างสำคัญออกไป แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่ามันมีเคยคลิปที่ผมเคยบอกตั้งแต่ช่วงคลิปอโมริมมาแรกๆแล้ว ว่าในระบบ สามสี่สาม เนี่ยบรูโน่เนี่ย อนาคตเลยนะก็คือ ถ้ายังใช้แผนนี้อยู่ก็คือ มันจะไม่สามารถไปต่อกับแมนยูได้อันนี้พูดตามตรง และเราเห็นชัดๆแล้วว่าอ่า อโมริมตัดสินใจที่จะ ถอดบูโน่ออกสองนัดหลังสุดที่เกมที่ไม่ค่อยดีก็เลือกที่จะเปลี่ยนบูโน่ออกก่อน รู้เลยว่า คือตอนนี้บูโน่เขากำลังหาพื้นที่ให้บูโน่ลงอยู่นะเออ จริงๆ สำหรับอโมริมอะ แต่ตอนนี้บูโน่เหมือนเล่นฟรีเลยไม่รู้จะเอาไปเล่นกลางรุกเอามาเล่นกลางรับแต่ตัวอื่นเนี่ยลองหมดแต่เอาบูโน่เนี่ย คือในอนาคตรู้แล้วว่าบูโน่ไม่ใช่ผู้เล่นกำลังหลักให้กับทางยูไนเต็ดแน่นอน อืมอันนี้ต้องต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ต้องยอมรับนะครับว่า เราจะไม่ได้ ในแผนสามสี่สามของอโมริมในอนาคตเนี่ยบูโน่อาจจะ ไม่ได้อยู่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง แล้วก็หลายๆตัวเลยแรดฟอร์ดลงมาก็มุ่งเสียบอลเลยมุ่งมาเสียบอล กานาโชเองก็ยังดูเป็นคำเครื่องหมายคำถามมากๆเครื่องหมายคำถามมากๆแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ได้แล้วต้องต้องไปแล้ว กานาโชก็ต้องปรับทัศนคติดาโลเนี่ยไม่ไหวนะครับไม่ไหวไม่ไหวเลย นะครับสำหรับดาโลไม่ไหวเลยแล้วก็ ซักเซ่กับฮอยลุนต้องหาจุดร่วมกันต้องหาจุดลิงก์สักอย่างนึงถ้าไม่ได้ก็จบฤดูกาลก็ต้องไปเอาเคียวเครส แต่จริงๆเอาเคียวเครสมาก็ไม่ได้ตอบโจทย์ทันทีนะมันก็ต้องหาเพื่อนมาช่วยมันอยู่ดี นะครับ ก็ต้องรอดูครับเพราะว่านัดหน้าเดี๋ยวพรีเมียร์ลีกนัดหน้าไปเจอกับแมนซิตี้นะครับทีมสีฟ้าอีกหนึ่งทีม ก็ต้องยอมรับว่าหลังจากนี้น่าจะเหนื่อยทั้งเจอทั้งไปเยือนซิตี้ไปเจอสเปอร์ เจอสเปอร์ป่ะวะเจอสเปอร์น่าจะไม่ผิดไปเจอสเปอร์ แล้วนู่นแหละมกราก็ไปเจอลิเวอร์พูลอีก ก็ มีให้ได้ร้องกันอีกเยอะแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆทีมอื่นนะครับแล้วก็แฟนแมนยูก็ทำใจไว้เนิ่นๆเลยนะครับตลอดเดือนตลอดเดือนยันมกราเลยนะครับ ความ ความชิบหายพิบัติน่าจะมากันพรึบพรับเลยแต่เราต้องเข้าใจ เพราะว่า เราผมเข้าใจคือผมคิดว่าอโมริมอ่ะมันมันตอบโจทย์แล้วล่ะเพียงแต่ว่า นักเตะเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆเว้ยอย่างยุคคล็อปมาแรกๆแฟนพวกพี่ๆลิเวอร์พูลอ่ะเอาพูดเลยลองไปดูเลยก็ได้ก็สเปซสปะก็ไม่รู้เล่นอะไรก็ไม่รู้โดนวิพากษ์วิจารณ์เป๊ปมาปีแรกก็สเปซสปะ อาร์เตต้ามาสองปีแรกก็สเปซสปะเว้ยอโมริมเนี่ยทั้งฤดูกาลเนี่ยยันจบฤดูกาลมีคอนเทนต์ตลอดทั้งฤดูกาลที่เหลือแน่นอน ถ้าไม่โดนบอร์ดตัดสินใจปลดไปก่อนนะผมว่าดูโอเคแล้ว คือแนวทางมันเห็นชัดเจนแล้ว เกมบุกเป็นยังไงเกมรับเป็นยังไงเราเห็นชัดเจนแล้วแต่ว่า มันก็ต้องไปหาตัวหาผู้เล่นนักเตะมามาแก้ทีละจุดทีละจุดทีละจุดทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะ นะครับ ใจเย็นๆนะครับมันน่าหงุดหงิดแหละพูดตรงมันน่าหงุดหงิดเกมเมื่อคืนน่าหงุดหงิดมากๆคือมันไม่ได้เหมือนเจออาร์เซนอลเนี่ยคืออาร์เซนอลเราเข้าใจได้อู้อย่างโดนอย่างนี้ แต่ไอ้เมื่อคืนน่ะ ก่อนเกมมันควรจะ มันอย่างน้อยต้องไม่แพ้ แต่เมื่อคืนมึงก็กล้าแพ้คาบ้านเลยเออนะครับก็ต้อง โค้ชก็รับผิดอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ผมว่าส่วนจุดใหญ่เลยคือนักเตะเว้ยเออ นักเตะเลยเออเมื่อคืนเนี่ยเรื่องของนักเตะล้วนๆเลย นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะตอนนี้ก็สถานการณ์เนี่ย เราพูดกันตั้งแต่ตอนนี้อยู่ที่สิบ สิบสามแล้ว นะมี มีกี่แต้มวะสิบเก้า สิบเก้าคะแนนโอเคมันก็ยังห่างแชมเปี้ยนลีก ยังพอไหวอยู่ละ เจ็ดแปด แต้ม แปดแต้มตามซิตี้อยู่แปดแต้มจากที่ตามสี่แต้ม ก็ก็เข้าใจก็เข้าใจได้แต่ว่า ปีเนี้ย บอลยุโรปยุโรปไม่ต้องไม่ต้องไปหวังโควตงโควต้าอะไรหรอกเอาให้มันเต็มที่ให้อโมริมลองทีมเต็มที่แต่ว่า ปีหน้าเนี่ยเกมด้วยถ้ามันไม่ได้บอลยุโรปบอลเกมมันน้อยลงก็ ก็ต้อง ก็ต้องมาโฟกัสกันแล้วนะก็ต้องมาดูแล้วนะ เออเหมือนปีอาร์เตต้าที่ไม่ได้ไปบอลยุโรปอ่ะเออเหมือนมันพลิกเลยนะเว้ยพอปีไม่ได้ไปบอลยุโรปแล้วเกมมัน เกมมันน้อยลงแต้มมันเก็บค่อยได้ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บขึ้นมาแล้วมันพลิกดูทีมแบบพลิกขึ้นมาเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลย น่ะอะไรอย่างนั้นน่ะคือบอลมันไม่ใช่แค่นัดสองนัดนี่อโมริมเพิ่งมาห้านัดเอง งุนหงิดไหมงุนหงิด แต่ผมไม่ได้งุนหงิดโค้ชผมงุนหงิดนักเตะ นะครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับก็ตามใจตามเชียร์กันต่อเดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็ไปเยือนฟุตบอลยุโรปนะครับที่ วิกตอเรียเพลเซนนะครับเจอวิกตอเรียเพลเซนในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก ในคืนวันพฤหัสต่อก็ ไม่ได้คาดหวังนะครับแต่ผมว่าบอลยุโรปแกน่าจะเก็บแต้มไปได้เรื่อยๆอยู่ นะบอลยุโรปไม่น่าได้มีปัญหาอะไรมากสำหรับเราอโมริม แต่บอลในลีกเนี่ยดูดูยังต้องเจอของจริงอีกเยอะเลยนะครับสำหรับอโมริมนะเจอต้อนรับน้องใหม่ เข้าไปนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ตามใจตามเชียร์แมนยูกันต่อไป นะอดทนกันหน่อยนะครับฤดูกาลนี้ต้องบอกอดทนกันจนจนจบฤดูกาลแน่นอน นักเตะได้ด่ากันทุกนัดแน่ๆพูดเลยนะครับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายเจอกันนะจ๊ะ ผมครับ